มา มีใครสงสัยไหมครับว่าไอตัวแอมแปร์ไดชาร์จเนี่ย ชาร์จไฟเนี่ยว่ามันทำงานยังไง แล้วข้างในมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวนี้มัน ใช้ได้หรือไม่ได้นะ มาดูกัน เลย แกะน็อตนี้ออกก่อน มันจะล็อกตรงนี้ไว้ครับ ขอบเนี่ย แกะออกมาเลย มันจะเขียนบอกไอ้ ลบแล้วก็บวก แต่เวลาถ้าเกิดแบตแบตเตอรี่เวลาไดชาร์จมันทำงานนะมันจะไปทางบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อผิดอ่ะมันจะมาทางลบ ประมาณนี้นะฮะผมก็ไม่ ชำนาญเท่าไหร่นะอยากรู้เหมือนกันข้างในมีอะไร ดูกัน ก็ไม่ได้ชำนาญเรื่อง ระบบไฟเท่าไหร่นะครับ แต่อยากรู้ครับ ว่าข้างในมันทำงานยังไง เราอยากรู้เราก็ต้องแกะดู ปกติมันเสียผมก็ทิ้งเลย ไม่ได้เอามาแกะดูนะ แล้ววันนี้อยากจะแกะดู ไว้ ถ่ายคลิปไว้ด้วย ออกมาแล้ว ออกแล้ว แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ออกเลย ออกมาแล้ว ไม่มีอะไร อยู่ตรงนี้แค่นี้ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็ก เนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นก้อนแม่เหล็ก มันมันเด้งเด้งได้นะเหมือนมันมีสปริงด้วยนะข้างใน แม่เหล็กจะมีสปริงตัวเล็กหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ย เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้ มีบวกแล้วก็มีลบ ไฟบวกเนี่ยมันจะมาจากตูดไดชาร์จ เนี่ยครับมาจากตูดไดชาร์จไฟจากตูดไดชาร์จมาเข้าบวก แล้วก็ไฟไฟมันจะวิ่งหากันได้ครับขั้วเนี่ยอันนี้อันเนี้ยคือมันจะวิ่ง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 ผ่านในตรงเนี้ย มาขึ้นขานี้ไอ้ขานี้ก็ต่อไปใส่แบตเตอรี่หรือสวิตช์ ก็ได้ นะฮะ นี่ครับ สองขานี่คือไฟแหละถ้าเกิดว่าไฟจากตูดไดชาร์จเข้าก็คือเข้าบวก ถ้าเกิดไดชาร์จทำงาน ปกติดี ไอ้เข็มตัวเนี้ยเข็มตรงบวกเนี่ยมันก็จะขึ้นมาทางนี้มันจะขึ้นอย่างนี้ คือตรงเนี้ยมันมีมันมีแม่เหล็กเหมือนสนามแม่เหล็กครับเวลาไฟมันเข้าไงมันก็เกิด อ่าปฏิกิริยากับไอ้ตัวแม่เหล็กตัวเนี้ย แต่ตรงนี้เสียไม่เสียเรามีการ เช็คได้ว่าเสียไม่เสียนะครับ งงไม่งงนะครับผมก็พูดไปก็งงแบบเนี้ย นี่นะครับ ตรงนี้นะ มันจะเป็นแม่เหล็ก เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมดูใกล้ๆเออ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยมันจะดิ้นดิ้นเห็นไหม ผมเอาเหล็กเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมมันจะดิ้นเห็นไหมยังไม่ยังไม่ถูกนะยังไม่ชนนะ เนี่ยเนี่ยจะดิ้น เนี่ยเนี่ยแรงเห็นไหม ถ้าฝั่งนี้ อ่ะอันนี้น่าจะเสียมั้ง ไม่รู้ <laughs> ครับ นี่นะสมมุติว่าไฟไฟเข้า เนี่ยเอาแค่เขาเข้าใกล้ๆมันก็จะขึ้นแล้วเห็นไหม ยังไม่โดนนะนี่เอาออกเห็นไหม เนี่ย เอออันไม่เสียหรอกอันเนี้ยเห็นไหมยังยังไม่ถูกนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ดูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยคืออันนี้ใช้ได้ เวลาเนี่ยเห็นไหมมันไม่ ด้ามปลายไขควงผมยังไม่ได้ถึงนะ นี่ครับหลักการทำงานมันเป็นสนามแม่เหล็ก เวลาไฟจาก ไดชาร์จอะขานี้ พอขึ้นมาขานี้ปุ๊บ ไฟมันก็จะวิ่งผ่านสะพานไฟตรงนี้ นี่ครับมันจะวิ่งผ่านมานี่มันจะเกิดตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กก้อนกลมๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันจะเป็นแม่เหล็กพอไฟมันผ่านมันก็เกิด กระแสไฟครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม มันก็จะโดดมาข้างขานี้แล้วก็เข้าแบตเตอรี่ ก็คือชาร์จไฟปกติ อีกทีปึ๊บ โอเคครับถ้า เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็ อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับแต่หลักการทำงานก็อยู่ประมาณนี้แต่ข้างในจะมีสปริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมแกะดูก็รู้ เราจะแกะดูอีกที โอเคครับสวัสดีครับ เนี่ยครับผมจะทดสอบ ติดเครื่องให้ดูนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ใช้งานมันก็จะอยู่ตรงศูนย์นะครับถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่ไดชาร์จอะถ้าไดชาร์จมันทำงานมันจะไป ฝั่งบวกไปฝั่งนี้ อาจจะขึ้นยี่สิบห้าหรืออะไรก็แล้วแต่แรงดันไฟจาก ไดชาร์จมานะครับแต่ผมต่อไว้สองแบบก็คือแบบแอมแปร์แล้วก็ ไฟตาแมว ถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์ไฟตาแมวมันก็จะโชว์ไฟติดเนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดเราสตาร์ทเครื่องไดชาร์จทำงานปกติไฟตัวเนี้ยจะดับ แล้วก็เข็มตัวเนี้ยจะ ตีไปทางบวก ลองดูครับไฟนี้จะดับนะ ก็จะไปทาง แต่เดิมมันจะอยู่ตรงศูนย์นี่นะครับมันมาทางบวก อันนี้คือแอมแปร์ที่ใช้งานปกติครับ ถ้าก็เอามาใส่เป็นตัวนี้ อืม งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม